สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราอยู่กันในเกม Prop And Seek โอ้โห มาเริ่มเลย โอ้ยนายยิงฉันทำไมเอาเอาอะไรอะไรกันขนาดนั้นล่ะพี่โม ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เรามาใน map ใหม่ค่ะ map นี้เนี่ยน่าจะเป็นโกดังเก็บของนะ เพราะว่ามีพวกตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็โรงเก็บของเยอะมากๆ
ครับ
มาดูกันดีกว่านะคะว่าใครจะสามารถซ่อนได้เนียนกว่ากัน และแป้งจะเป็นของใหญ่หรือเล็ก ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปลุยกันเล
ไ
ย
มาเลยครับมา
ป
ฆ่าก่อนฆ่าให้ตายฆ่าให้ตายหมดเอาหายไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย
เลย
ตายหมดแล้ว
อ๋อพวกเราชนะวู้ฮู้
เย้
ตาแรกฉันเป็นพร้อม ขอให้ได้เป็นของน้อยๆด้วยแต่อ่ะเอ้ย เอาไงดีพี่โมไงดี รู้สึกว่าของของแป้งนี่ก็ขนาดโอเคนะคะขนาดโอเค
เราต่อตัวกันได้ปะ เอออย่างนี้ได้ปะ
แป้งว่าเนียนอยู่นะพี่โมเราสองคนอ่ะมันเหมือนอยู่ในแบบ อยู่ในธีมที่เข้ากันเข้ากัน
มันดูเป็นธรรมชาติมาก
ใช่ดูธรรมชาติไม่เฟกมาดูทางฝั่งของพี่กิตบ้างนะคะพี่กิตก็เฮ้ย เอาจริงนะพี่กิตเนียนมาก แทบจะมองไม่ออกเลยหรือเปล่า
จริงเหรอ
แต่แหลมนิดหน่อย
เขาเรียกว่าเหลื่อมเหลื่อมเหลื่อม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเสียวเสียว
โอ้ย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 ฉันว่าต้องมีใครเหงื่อตกกันบ้างแหละนะ
อืม เฮ้ย
ปางปางเป็นอะไรอ่ะ
อุ้ย
ปางคือของแมปที่แล้วแมปเรือจำได้ไหมมันจะมีแบบตึ๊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 บตามร่องร่อง
แล้วแล้วมันคืออะไรอ่ะ
อืมคุณจะให้ผมพูดเหรอถ้าคุณให้ผมพูดแล้วก็ผมก็จะเฉลยพวกเขานะสิ
เราอ่ะจะตายแล้วเรายังหาไม่เจอเลย
ฮ่าฮ่าจุ๊บแจงยิงจนเลือดจะหมดตัวแล้ว ฮึบพี่โม เฮ้ยเราสองจะเปลี่ยนแล้วนะ สองนาทีผ่านไปพอเราจะต้องเปลี่ยนร่างหนึ่งสองสาม อุ้ยอุ้ย
โอ้โหแป้งลาก่อนแป้ง
พี่พี่โม
โชคดี
หนูหนูว่าเราเรายังพอเรายังพออยู่ด้วยกันได้นะ
ไม่ได้แป้งไม่ควรเราไม่ควรอยู่ด้วยกัน
อย่าฝืนเหรอ แต่เพื่อนผมอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากผมสักเท่าไหร่
เออ
ฮะ
พี่คิดว่าแอบแอบแบบนั้นแล้วมันจะมองไม่เห็นเหรอพี่แบงค์
ป้ามุมมืดมุมป้า มื
อู้
ด
แล้วพี่โมเป็นก้านๆนะพี่โมเป็นก้าน
หืม
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
ๆพี่โมเป็นโต๊ะ
ยาวแล้ว
พี่โมเป็นโต๊ะ
ถึงจะไม่เข้า
เออ
ส่วนตะกิดอุ้ยตะกิด คุณดูมีความรู้ขอสามคำให้กับพี่กิตหน่อยครับคุณมีสามคำให้กับคุณไหม
ไม่ผมไม่มีสามคำแต่ผมมีมากกว่านั้น
อ่าอ่าบอกมาเลยครับ
ถึงจะไม่เข้าพวกแต่ก็เนียนนะจ๊ะ
เฮ้ย เนียนยังไงเนี่ยเนียนยังไงไม่เข้าพวกมากๆคือหนูว่ามันไม่ได้เนียนอะแต่เขาหาไม่เจอมากกว่า
โอ้
เอ้า
ยปางโดนแล้ว
ตอนนี้เหลือแค่พี่กิตคนเดียวเท่านั้นนะคะ ขอใบ้ให้อีกอย่างหนึ่งละกันว่า มีความรู้ อ่า
โอ้หนังสือ
เฮ้ย โอ้โห แต่เวลาหมดก่อนนะครับ คุณหาพี่กิตไม่เจออยู่แล้ว
ไหนอะ เฮ้ยตอนนี้เราเป็นคนซ่อนว่ะ
ฉันก็เป็นคนซ่อนเหมือนกัน
โอ้โห
เอาละ อื้อพอดี โอ้โห
หนูก็เป็นคนหามาเลย
เฮ้ย นี่อะไรนะครับชาโม
เอาจริงป่ะ ของชิ้นเนี้ยมันก็ไม่ควรอยู่ในแมปนี้เหมือนกัน ของแป้งเนี่ย
พี่ต้องขยับนิดนึงมันเบี้ยวมันเบี้ยว
พี่ว่าขยับตอนนี้ไม่ได้ละ มันเหลือแค่
ได้สี่วิพี่เร็วเร็วเร็ว
โอเค โอเคฮึบ โอเคไหม
เบี้ยวอยู่ดีอะ
เอาละครับ ตอนนี้น้องปลางเดินเข้ามาแล้วปาง ปาง
ลาก่อนแป้ง
ปางทำไร
เฮ้ยปางให้พี่ดูหน่อยดิปางให้พี่ดูหน่อยดิมันคืออะไรน่ะ
เนี่ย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 พี่กิตหนูว่ามันน่าจะ
<laughs> บ้าเหรอ บ้าเหรอ ฉันรู้นะว่าปางกำลังเลงอะไรอยู่
พี่แป้งวิ่งได้เขาให้โอกาสการพี่แป้ง
เออแต่แต่มันแต่มันมันเบี้ยวนะมันเบี้ยวนะ
ไปดิไปไปไป
<laughs> ไปละ ไปละ ไปละ
เอาคนอื่นก่อนก็ได้คนอื่นก็ได้พี่กิตเอาคนอื่นก่อนก็ได้
โอ้น่าสงสารน่าสงสารไปไหนไปไหน
เฮ้ยแป้งแป้งพี่ว่าปางมันหิวน้
เอออยากกดน้ำอ่ะขอกดน้ำได้ปะ
ปาง อย่าเลย อย่าเลย น้ำ น้ำที่นี่ไม่อร่อย น้ำที่นี่เสีย เสียแล้ว
น้ำบูดเหรอ
บูด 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 ไปดูคนอื่นก่อน ไปดูคนอื่นก่อน จุ๊บแจงไปนะ โอ้โห ไม่ได้อยู่ในแมปนี้ด้วยจุ๊บแจง
สวัสดี
มันไม่ได้จริงๆ
สวัสดี
ปาง ตอนนี้กี่โมงแล้วอะปาง ตอนนี้กี่โมงแล้ว
พี่ให้โอกาสคนมาเยอะพี่ให้โอกาสคนมาเยอะปาจะให้โอกาสพี่หรือเปล่า
พี่กิตหนูเจอแล้ว
อยาก
พี่ถามแค่นั้นว่าปาจะให้โอกาสพี่หรือเปล่า ไอ้ปา
คือพี่ไม้เปลี่ยนร่างแล้วก็เป็นคนเดิมเหรอ
แจ๋วอะ
ไม่พี่ไม้ตอนแรกเป็นเป็นถังขยะแต่ตอนนี้เขาไม่เป็นถังขยะแล้วแต่เขาอยู่ที่เดิม
ของจิ๋วอีกแล้วอะ
ำอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อุ๊ย
พี่โมโดนกำจัดไปแล้วครับ ตอนนี้เหลือแค่พี่ไม้คนเดียวเท่านั้น คุณคือความหวังของพวกเรา หายังไงก็ไม่เจออ่ะ พี่ไม้โชว์ตัวให้เขาดูหน่อยสิ ให้เขารู้
อยากไม่ได้
มันมัน
อ้าวอ๋อขยับไม่ได้
มัน มันขยับไม่ได้
และแล้วเวลาก็หมดครับผม พี่ไม้เป็นฝ่ายชนะ อู้หู ตาดีนะครับผม จุ๊บแจงและแป้งจะเป็นคนหา
ฮ่าฮ่า
ใครจะเป็นผู้ที่โดนยิงเป็นคนแรก เอาไงดีจุ๊บแจง
ผมต้องบอกอะไรอย่างปลางคือแบบปลางคือเนียนมาก
อะไรเหรอ
ตอนนี้เราต้องดูตามพวกตู้คอนเทนเนอร์นะครับ แล้วก็เอ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้
ย
อะไร
ยอีวาเกมเมอร์ เฮ้ย เขาเปลี่ยนร่างแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ฮึบ อ้าเจอแล้ว ตอนนี้เหลือพี่ไม้ครับผม พี่ไม้กับพี่โม่
เออได้อยู่นะ
อยู่ตรงนั้นแหละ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 เออ
ไม่น่าเจอ
หายไปไหนกันหมดเนี่ย
ความเนียนเลยไง
ยิงเลยยิงรัวๆเลยยิงรัวๆโอ้โห เอาล่ะครับฉันว่า สิ่งประดิษฐ์ของฉันนี่มันเข้ากับ กองพวกนี้นะ เฮ้ยเข้ามากเลยนะนี่ ไปดูของเพื่อนดีกว่า คือจุ๊บแจงก็ดู ของไฮโซ
โอเค
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ขอโอกาสขอโอกาสหน่อย
ดูไม่ค่อยนะ
ขอโอกาส ขอโอกาสขอโอกาสพี่โมขอโอกาสก่อนขอโอกาสก่อน ขอโอกาส
ข้ามัน
โอ้โห
โห ไอ้ปาง ปางเป็นของขนาดใหญ่ไซส์ไททัน เป๊ปซี่แม็กคือปางไม่ได้
อะไรกันน่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
ปังคือเศษขยะไททัน
ปังคือปาง
เห็นแล้ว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 
โอ้ย
<laughs>
เสียดาย
ทุกคนเรายังเหลือพี่กิตอยู่
เฮ้ย
ซึ่ง
เดี๋ยวจะไป
พี่ พี่เป็นส่วนหนึ่งของฉากไปแล้ว
คิดโคตรเนียน
มาเลยเหรอ
โคตรเนียน
ผมเป็นส่วนหนึ่งของฉากไปแล้ว
ขนาดนั้นเลย
เฮ้ยของแท้เลยใครไม่เนียนหนูขอโหวตให้พี่กิตเป็น Man of the Match ในครั้งนี้อ่ะปิดเออไม่ได้
ปิดประตูให้แล้ว
เออ
ปิดได้ด้วยอะ
เอาละนะ หาแล้วนะ แต่ครับแป้งกับพี่ไม้เป็นทีมค้นหานะครับผม
ครับผม
เอาไงดีพี่ไม้ พวกเขาจะซ่อนในที่ที่นายเคยซ่อนหรือเปล่านะ
ยังเลย
ดูให้ดีๆนะไอ้พวกนี้มันชอบซุกซ่อนแอบหลืบ เฮ้บ เป็นกล่องหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ว่าทำไมมันสั่นๆวะ
อยากตาย
เฮ้ยเห็นแล้วว่ะ ฟันเฟืองยักษ์ฟันเฟืองยักษ์น้อยๆตัวนี้
คุณอย่ายุ่งกับผมไปไกลแล้วอย่ายุ่งกับผม
ฟันเฟืองยักษ์
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับผมจัดการครับผม
แล้วดูปางดิ
อยากตายอ่ะ
ว่าคุณไม่เห็นปางเหรอ
ฮะ แสดงว่าปางอยู่ในที่เดียวกันป่ะ
ไปแล้ว
ตอนนี้เราต้องรีบ
ฟังไปก่อนนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้อย่าเพิ่งยิง
เหลือแค่คนเดียวอ่ะเอ้า
เอาชาโม่เป็นไรนะ
โอ้โหพี่โม่ คุณไปอยู่ข้างบนนั้นอีกแล้วเหรอคุณเป็นกระถางต้นไม้ ตาสุดท้ายครับผม
เฮ้ยเอา
อะไรวะเนี่ย
ไปด้วยไปด้วยเดี๋ยวไปด้วยไปด้วย
โอ้โห จูบี้อย่ามาอยู่ใกล้เลยจูบี้อย่าอยู่ใกล้
มึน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 
จุ๊บแจงซ่อนที่ไหนก็ไม่เนียนหรอกนะ
<laughs>
บอกเลย
ไปแล้วรึด
คือจุ๊บแจงตอนนี้ไม่ซ่อนแล้วอ่ะ ไม่ซ่อนอีกต่อไปแล้วทั่วแมปแล้วตอนเนี้ย
ถ้าว่าบรื่นเนี่ยอาจจะมีล้อไหม
ไม่มีบ้าเหรอมีล้อได้ไง
อาจจะเป็น
แล้วไป รถไฟก็ได้รถไฟ
จักรยงจักรยานไหม
เอ้ยจักรยานบ้านไหนเขาลองปลื้นฮะ เอาเป็นว่าถ้าปางเจอแล้วปางจะรู้แค่นั้นอ่า
อยู่ข้างในอะอยู่ข้างในอะพี่โม่หาดีๆสีแดงๆอะ
ข้างในไหนเล่า
เอ้า
อะไร
ไม่ได้เจอจุ๊บแจงแต่เจอพี่ไม้แทน <laughs> ตอนนี้พวกเราเปลี่ยนร่างแล้วครับผม และของที่เป็น
ฮะ
เอาพี่กิตคุณเดินมาหาผมเลยเหรอ
เราอยากดูคุณ
เอาเลยดูได้ตามสบาย
สะกิดเล็กอยู่
ผมนี่ ผมนี่ฮาร์ดชิลเลย
เอ้ย
เอ้ยผมอยู่
เฮ้ยจะกิด
อ๋อ
ผมอยู่ในรถผมจะอยู่ในรถเอ้ย
ต้องต้องนั่งแล้วเออต้องนั่งแล้ว
เออเออคุณอยู่คุณเป็นคนคนบังคับได้นะคุณเป็นคนบังคับได้เฮ้ย ส่วนจุ๊บแจงตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ก็ไม่ใช่ของที่น่าจะอยู่ในแมปนี้
ทำไงอะพี่ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนแล้วอะ
นั่นน่ะดีน้องปางออกมาทางด้านหลังของโกดัง
ของพี่แป้งอะคือถ้าใครเจอนะคือรู้เลยว่าใช่ต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยากอยากให้เธอแก้
เออ
ให้ให้ยิงป่ะ
ให้ขอดูหน่อยขอดูขอเอาปาเอาปาไปดูด้วยปามาดูเร็ว
ให้ยิงป่ะ ฟังมาฟังมาฟังมา
กูไปแล้วตลาดเรือ
ตลาดเรือวะ
อะไร คุณไม่เคยเห็นโรงจอดเรือหรอ
โอ้เหมือนปางเลยเนาะ เออสวยสวยสวย
โอ้ย
เออแล้วพี่กิตเขาเดินมาดูใช่ไหมเขาน่าจะอยู่แถวนี้นะพี่โม
<laughs> พี่กินอะเหรอ
ผมสละเรือแล้ว
ว่าเราจะไปหาเจอไหมเนี่ย
พี่กินออกมาโชว์ตัวให้เขาดูวิฮี วิฮี
โอ้
โอเคค่ะเพื่อนๆ ชอบกันหรือเปล่าคะสำหรับเกมซ่อนแอบในครั้งนี้ เป็นแมปที่แบบว่าค่อนข้างหายากกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็ของที่เราได้มาแต่ละอย่างก็ชิ้นเริ่มเทิมทั้งนั้นเลย
แน่
ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่แป้งและเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye
บ๊ายบา ย
วิฮู
โอ้ย
อ่า
กูอวกาศ
ไม่เห็นฉัน่ใช่ไหม
นี่แน นี่
นายไม่เห็นฉันหรอก
อุ้ย
นี่ เอาล่ะ ตอนนี้เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเราพร้อมจะออกเดินทางนะ
ไม่พอมาฉันยังง่วงอยู่เลยอ่
ไป
อ่ะงั้นก็นอนกับผู้ใหญ่บ้านแล้วกัน
ะ
ฉันไปละ
เอาฉันไปด้วยฉันกลัว
โอ้ย
ได้ข่าวว่ามันเป็นแมปใหม่นะคะ ที่จะมีสัตว์มากมายนะ จะมีตัว